สวัสดีค่ะนัตตี้นะคะ วันนี้ที่จะพาทุกคนมาดูรถอีกรุ่นหนึ่งค่ะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นรถยอดนิยมเลยกับ Ford Raptor ค่ะที่เชื่อว่าใครที่เป็นคอรถกระบะนะต้องชอบมากเลย เพราะว่าคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าออกแบบดีไซน์งานติดตั้งเครื่องเสียงได้พิเศษมากๆ ไม่เหมือนใคร แล้วก็คันนี้เองนะคะ คุณลูกค้าเนี่ยเป็นคนที่ชอบฟังเพลงทั้งภายในรถแล้วก็ภายนอกรถด้วย ตอนนี้อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าคันนี้ติดตั้งอะไรไปบ้างตามที่มาดูกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้เองนะคะ ตัว front เนี่ยเราใช้เป็น front ขนาด 1 ดินค่ะ เลือกใช้เป็นของ Kenwood นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ support การใช้งานจาก USB ก็ได้นะคะ หรือว่าเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้ด้วยเช่นกัน จากตัว Head Unit เราจะเชื่อมสัญญาณเข้าตัว preamp ค่ะ การติดตั้ง preamp นะคะ ก็จะทำให้เราสามารถปรับแต่งความถี่ในแต่ละย่านความถี่ได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ สัญญาณจากตัว preamp แล้วก็จะเชื่อมเข้าตัว Amplifier ใช้ Amplifier ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันค่ะ 2 ตัวแรกนะคะ ใช้เป็นของ Prism ค่ะ รุ่น MS 100.4 ตัวนี้เป็น Tube Amp ด้วยค่ะ 2 ตัวแรกเราก็ใช้ขับลำโพงกลางแหลมแยกชิ้นนะคะ ที่ติดตั้งที่บริเวณบานประตูหน้า 2 คู่ แล้วก็บานประตูหลัง 2 คู่ ใช้ทั้งหมด 4 คู่ด้วยกันเลยค่ะ การติดตั้งลำโพงเสียงกลางคู่หน้านะคะ ทั้ง 2 คู่เลยเสียงกลางเนี่ยเราก็จะติดตั้งไว้ที่บริเวณบานประตูค่ะ โดยออกแบบชิ้นงานขึ้นมาใหม่เลยนะคะ ติดตั้งแบบเปิดหน้าลำโพงด้วย เพื่อให้ลำโพงที่ถ่ายทอดเสียงออกมาเนี่ยไร้การบดบังตำแหน่งในการติดตั้งตัว tweeter เองนะคะ ก็จะอยู่ในตำแหน่งใกล้ๆกับตัวเสียงกลางเลยค่ะ บริเวณรอบๆเองนะคะ เราก็จะมีการตกแต่งด้วยการใช้ไฟ LED สีฟ้าแล้วก็สีชมพูค่ะ ที่เลือกใช้เป็น2สีนี้นะคะ เพราะคุณลูกค้าเกิดวันอังคารก็เลยต้องการใช้สีชมพูนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าก็รู้สึกว่าสีฟ้าเมื่อมาตกแต่งพร้อมกันกับสีชมพูแล้วเนี่ยดูสวยงามแล้วก็มุ้งมิ้งดีค่ะ ก็เลยเลือกใช้เป็น2สีนี้ ในส่วนของลำโพงอีก 2 คู่นะคะ ที่ติดตั้งไว้ที่บริเวณบานประตูทางด้านหลังนะคะคอนเซ็ปต์ในการติดตั้งก็เหมือนกันกับคู่หน้าเลยค่ะลำโพงที่เลือกใช้ทั้ง4คู่ก็เลือกใช้เป็นของ Vibe Audio ค่ะ เป็นลำโพงชั้นนำสายพันธุ์อังกฤษแท้ๆเลยค่ะ ส่วนแอมป์ตัวที่ 3 นะคะ ก็ใช้เป็นของ Prism ค่ะ รุ่น SE 1.1800 นะคะ ให้กำลังขับ 1,800 วัตต์ ตัวนี้เราใช้ขับซับวูเฟอร์ค่ะ ใช้ sub ขนาด 15 นิ้วถึง 2 ดอกเลยค่ะ ติดตั้งไว้ที่บริเวณด้านหลังของเบาะผู้นั่งทางด้านหลังค่ะ การออกแบบตู้ sub เป็นตู้เปิดนะคะ ก็เวลา sub ถ่ายทอดเสียงออกมาก็จะหนักแน่นแล้วก็ทรงพลังค่ะ เหมาะมากๆเลยกับใครที่ต้องการฟังภายนอกรถ คุณผู้ชมจะเห็นได้เลยค่ะว่าบริเวณตรงกลางของตู้ sub นะคะ ก็จะเป็นตำแหน่ง port ของตัวตู้ sub ค่ะ รอบๆของตัว sub ขนาด 15 นิ้วเองนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งด้วยการใช้ไฟ LED สีฟ้าแล้วก็สีชมพู คอนเซปต์เดียวกันเหมือนกับลำโพงเสียงกลางแหลมคู่หน้าแล้วก็คู่หลังเลยค่ะตำแหน่งในการติดตั้ง Amplifier นะคะ เราก็จะติดตั้งแอมป์ทั้ง 3 ตัวเลยค่ะ ไว้ที่บริเวณใต้เบาะผู้นั่งทางด้านหลังนะคะ โดยเราได้วางแอมป์ที่ใช้สำหรับขับซับวูเฟอร์นะคะ ไว้บริเวณตรงกลาง แล้วก็ขนาบข้างด้วยแอมป์หลอดทั้ง 2 ตัวของ Prism รุ่น MS 100.4 ค่ะ ตำแหน่งใต้แอมเองนะคะเราก็จะมีการตกแต่งเพิ่มความสวยงามโดยการใช้ไฟ LED สีชมพูค่ะ ด้านบนเราก็จะปิดด้วยอะคริลิกนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคุณผู้ชมอาจจะมีคำถามว่าพื้นที่การใช้งานใช้สอยเนี่ยเรายังสามารถใช้ได้คงเดิมไหมคำตอบคือสามารถใช้ได้ค่ะ ด้านบนนะคะ ทางเรา Rocket Sound เองเราก็ออกแบบเป็นเบาะค่ะ วางทับตัวแผงแอมอีกทีหนึ่งด้านหลังเราก็ยังสามารถใช้งานนั่งทุกอย่างได้ตามปกติเลยค่ะ พิเศษขึ้นไปอีกนะคะคันนี้เนี่ยเราได้ทำการติดตั้งแผ่น damp ของ Prism รุ่น PDA 12 เอาไว้ทั้งหมด 27 แผ่นด้วยกันเลยค่ะ ติดตั้งตั้งแต่บริเวณใต้คอนโซลลงมานะคะ ถึงบริเวณพื้น บริเวณหลังคาเราก็ damp ด้วยเช่นกันค่ะ พิเศษนิดนึงนะคะ บริเวณบานประตูทั้ง 4 บานเนี่ยเราได้ทำการ damp ถึง 2 ชั้นเลยค่ะ การติดตั้งแผ่น damp นะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการลดเสียงรบกวนต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงลมปะทะรถเสียงล้อรถบดกับถนน เสียงฝนตกกระทบหลังคานะคะ อย่างที่2เนี่ยก็จะทำให้ตัวโครงสร้างเดิมของรถคุณเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ไม่เพียงเท่านั้นยังเป็นการช่วยในเรื่องของการลดความร้อนด้วย แล้วก็การติดตั้งแผ่น damp ในบางตำแหน่งอย่างเช่นบริเวณบานประตูเองนะคะ ก็จะเป็นการกั้นห้องให้กับลำโพงทำให้ลำโพงเวลาถ่ายทอดเสียงออกมาเนี่ยไม่มีการสั่นคลางด้วยค่ะ สำหรับคันนี้ค่ะก็ต้องบอกเลยว่าพิเศษมาก ๆ เลยตั้งแต่งานออกแบบงานดีไซน์นะคะ การติดตั้งลำโพงในตำแหน่งต่างๆ การใช้ไฟมาผสมผสานเพื่อให้ชิ้นงานดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็การออกแบบ system เพื่อให้ตอบโจทย์คุณลูกค้าสำหรับการฟังได้ไพเราะภายในรถ แล้วก็เปิดรถออกมาฟังสนุกเปิดมินิปาร์ตี้ที่นั่นได้ด้วยสำหรับคันนี้ก็ตอบโจทย์ได้อย่างดีเลยค่ะตีเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านก็อยากจะฟังแล้วใช่ไหมคะว่ารถคันนี้เนี่ยถ่ายทอดเสียงออกมาเป็นยังไงบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
Gangster. We caught him at a life. Pussy. I let my young nigga do it, it was free. He wanted a strike. Oh God. Having my way with the cheese.
Get high in the sky, boss, I can see it. Hot spot, and it's plush, gotta go. I gotta spin, I drive a boat, I drive a thing, ain't got no no, ain't got no.
คือได้ยินชื่อเสียงมานานนะครับของ Rocket Sound คือเขาเป็นร้านในตำนานอยู่แล้ว เอารถคันนี้มาก็อยากจะติดเครื่องเสียงสวยๆ ที่ผมมา Rocket Sound เนี่ยทางร้านเนี่ยเขาจะละเอียดจะเนียนจะเก็บรายละเอียดได้ดีมาก ผลงานออกมาอย่างนี้เลยครับ
ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคันนี้เรายังได้ติดตั้งกล้องบันทึกของ Digital Research ไปด้วยค่ะ รุ่น FHD 8502W รุ่นยอดนิยมของทางร้านเรา Rocket Sound เลยค่ะ จุดเด่นของกล้องรุ่นนี้นะคะ คือเขาสามารถบันทึกภาพได้คมชัดทางด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยค่ะ เรายังสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi กับสมาร์ทโฟนนะคะทำให้เราสามารถเซตค่าต่างๆ จากสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายๆด้วย แล้วก็หากคุณผู้ชมต้องการดาวน์โหลดไฟล์สำคัญสำคัญมาเก็บไว้ในสมาร์ทโฟนก็สามารถทำได้ง่าย ๆ เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับอีกหนึ่งระบบชุดเครื่องเสียงในรถยอดนิยมอย่าง Ford Raptor คันนี้เลยค่ะ มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยยังไงเพิ่มเติมนะคะ ก็ปรึกษามาที่เรา Rocket Sound อยู่ที่ปากซอยรัชดาภิเษก36 ได้ทุกๆวันเลยค่ะ ตั้งแต่9โมงเช้าถึง2ทุ่มหรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook Rocket Sound Thailand Line @SiRocket Sound หรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องทาง YouTube Rocket Sound Channel ได้ทุกๆวันเช่นเดียวกันค่ะ คลิปนี้ชอบยังไงกด subscribe ให้ตี้นิดนึงนะคะ มีอะไรดีๆที่มาฝากใหม่วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ